นี่ก็อีก <coughs> วัดหนึ่งครับ ที่ได้ผ่านมาสักการะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความบังเอิญ ก็ขี่มาเรื่อยๆก็เห็นก็เลยหลงเข้ามา <laughs> หลงเข้ามาก็เลย โอ้ วัดเพิ่นคืองามแท้ ก็เลยเข้ามาเบิ่ง เป็นพระไม้ พระไม้เก่าแก่ครับ เก่าแก่ เพิ่นว่า 200 ปี 200 ปี ก็เก่าแก่มาก เปิดให้เข้าชมนะครับ ปกติเพิ่นสิบ่เปิดให้เข้าชมมาง่ายเด้นี่ นี่ในอุโบสถของเพิ่น ที่มาเดินทางมาชมพระเก่า พระไม้เก่าครับ วัดเพิ่นเป็นวัดจั่งใดผมก็บ่ฮู้ คือความบังเอิญที่หลงเข้ามา เป็นกัณหาชาดกอุโบสถ พระไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ร่มเย็น ภาพหลวงปู่เพิ่น เป็นภาพกัณหาชาดก เข้ามาในนี้ร่มเย็นสวยๆ อยู่ ก็สิเก่าแก่คักอยู่ครับ เป็นวัดเก่าครับ มีกุเก่า มีเพิ่นใส่ตู้ใส่หยังไว้อยู่ข้างล่าง ผมบ่ได้เบิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ครับ ในความบังเอิญคือเพิ่นให้เข้ามากราบสักการะ <laughs> มาขอพรเพิ่น ขอความเจริญก้าวหน้า ขอความรุ่งเรือง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องขอที่เป็นไปได้ บ่แม่นว่าสิขอสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ ถ้าบ่เหนือแรงกรรม สิได้ตามคำขอ ทุกอย่างอยู่ที่ไม่เหนือแรงกรรม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือขอสิ่งที่เป็นไปได้ครับ ผู้ลางคนเข้ามาวัดก็สิขอบ่ได้ถืกเลข 12 ล้าน มันเป็นไปบ่ได้เด้เนาะ บุญเจ้าบ่สร้าง บุญเก่าเจ้าบ่มี เฮาขอความสำเร็จ ขอความก้าวหน้า ขอให้อยู่ดีสำบาย บ่มีโรคมีภัย แค่นี้ก็ โอ้ สุขส่ำถืกเลขรางวัลที่ 1 พุ้นครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาละครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมสินั่งสมาธิจักหน่อย